อ่านก่อนใครได้ที่เพจ ลองหัดแปลดู 5 ชั่วโมงต่อมา ขอบของดินแดนรกร้าง พรมแดนระหว่างเมืองหลิวและเมืองไห่ หยุดรถ 0349 ถึงท่าเรือแล้ว มาเร็ว เราจะไปทางน้ำ เรือดำน้ำเฉพาะสมาคมปรมาจารย์วิญญาณยมทูต ใต้น้ำค่อนข้างปลอดภัย ถึงจะมีผีน้ำ แต่จำนวนก็ไม่มากเท่าบนบกแน่นอน ถึงแม้เส้นทางนี้จะไกลกว่ามาก แต่ก็ปลอดภัยกว่ามาก ห้องโดยสารถูกเคลือบด้วยทองคำเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณสัมผัสลมหายใจของสิ่งมีชีวิตได้ ด้านหน้ากำลังจะถึงท่าเรือตะวันตกของเมืองไห่ อากาศในพื้นที่กำลังดี และอุณหภูมิ 21 องศา โปรดเตรียมพร้อมที่จะลงจากเรือ หลิงเฟิง นี่ นายเบียดฉันอยู่ ขอโทษ ขอโทษครับ พวกเรามาถึงแล้ว ทางตะวันตกของเมืองไห่ เมืองดาวเทียมหมายเลข2เมืองไห่มีประชากร 8 ล้านคน แล้วก็มีปรมาจารย์ที่ทรงพลังมากมาย ร่างกายสิทธิ์ในภาคตะวันออกโดยทั่วไปก็จะอยู่ที่นี่ นอกจากนี้ยังมีงานที่ออกโดยสมาคมยังมากกว่าที่เมืองหลิว และนี่ก็คือที่อยู่ของฉัน นายสามารถอยู่ที่นี่ได้ชั่วคราวนะ อ๋อ นายบอกว่าต้องการขายวิญญาณ ฉันขอดูหน่อยได้ไหม โอเค ถงถง บังคับให้วิญญาณออกมาที เจ้าเสือน้อย วิญญาณดีระดับ B วิญญาณระดับ B ไร้เจ้าของ แถมยังเป็นวิญญาณดีอีกด้วย นายได้รับมันมาจากที่ไหน ทั้งหมดถูกค้นพบในอาณาเขตวิญญาณของซวนหัว มี5ตัวที่คล้ายคลึงกัน ขายได้เท่าไหร่ ฮะ มีอีก5วิญญาณดีที่ไม่มีเจ้าของ ปกติจะหายากมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นสินค้าระดับสูงเช่นนี้ วิญญาณประเภทนี้มีราคาหลายล้าน วันนี้นายควรพักผ่อนเร็วๆ พรุ่งนี้เช้าฉันจะช่วยนายติดต่อบริษัทประมูล ขอบคุณ ต้องรบกวนเธอแล้ว <laughs> ฉันไม่ได้มีคืนที่สบายและมีความสุขแบบนี้มานานแล้ว โอ้โห มีงานระดับสูงมากมายในเมืองไห่เช่นเดียวกับงานพิเศษสำหรับคนระดับสูงของสมาคม ดูเหมือนว่าถงถงและส่วนหัวจะใช้เวลาไม่นานในการเลื่อนระดับ เฮ้อ ส่วนหัวเข้ามาได้ยังไงฉันล็อกประตูแล้วไม่ใช่หรอ แค่ล็อกประตูเฉยๆคงกันเธอไม่ให้เข้ามาไม่ได้สงสัยฉันคงต้องทาห้องน้ำด้วยสีทองแล้วล่ะสิ ส่วนหัวเธอจะทำอะไร เฮ้ย ถูหลัง นี่คือบริการพิเศษหรอ คุณได้อาบน้ำและโต้ตอบกับวิญญาณได้ค่าประสบการณ์วิญญาณบวก50ค่าความสัมพันธ์บวก5หลินเฟิงนาย หา เกิดอะไรขึ้นทำไมนายหน้าแดง ถึงเวลานอนแล้ว ส่วนหัวก็มานอนด้วยอีกแล้ว ยังไงก็ตามการได้เห็นใบหน้าที่สวยงามเช่นนี้ เมื่อลืมตาขึ้นมาก็เป็นเรื่องดี ราตรีสวัสดิ์ส่วนหัว คุณจูบส่วนหัว1ครั้งประสบการณ์วิญญาณบวก10ค่าความสัมพันธ์บวก1ในเวลาเดียวกันแนวป้องกันเมืองไห่ ในที่สุดวิญญาณร้ายระดับบีก็ถูกกำจัด หือ ฉันฟังแล้วเหมือนกับเสียงกีบเท้าม้า ใครมันจะบ้าไปขี่ม้าเวลานี้กัน นี่มันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่มนุษย์แน่นอน ทุกคนเตรียมต่อสู้ นั่นไงมันมาแล้ว แม่ทัพหัวขาดวิญญาณระดับ S แย่แล้ววิญญาณชั่วร้ายนี้ระดับสูงเกินไปอย่ากังวลไปเลยอาณาเขตวิญญาณ5ชั้นของเราแข็งแกร่งมาก ฮะ ค่ายกลวิญญาณของเรา บ่ายโมงแล้วเหรอ นอนหลับสบายจังเลย ในที่สุดนายก็ตื่น ว้า <laughs> ฉันทำให้นายตกใจเหรอ นายหลับสนิทอ่ะ ฉันเลยไม่ได้พานายไปดูงานประมูลด้วย ถ้านายยังไม่ตื่นอีก ส่วนหัวของนายก็คงต้องทำอาหารเช้าใหม่เป็นรอบที่5 ส่วนหัว เธอทำจริงๆหรอ อร่อย ผู้หญิงยุคนั้นสุดยอดจริงๆเลย ฉันจะบอกข่าวดีให้ฟัง งานประมูลร้อนแรงมาก วิญญาณของนายถูกประมูลอย่างบ้าคลั่ง ในที่สุดก็ขายได้ในราคา 20 ล้านเครดิต รวยแบบไม่ทันตั้งตัว หักค่าบริการแล้ว 10% หักค่าภาษี 6% แล้วก็ค่าเอเจนต์สำหรับฉัน 20% มันมากเกินไปใช่ไหม รวมแล้วโอนที่เหลือคือ 12.8 ล้านเครดิต โอเค โอเค ขอบคุณ เธอคำนวณได้เก่งมาก สมกับเป็นประธานจริงๆ ฉันโอนแล้วนะ โอเค เชิญนายทานอาหารไปก่อน ฉันต้องจัดการเหตุการณ์ฉุกเฉินในสมาคม เกิดอะไรขึ้น เมื่อวานทีมที่อยู่ใกล้กับเมืองหลิวโดนวิญญาณร้ายตัดหัว เมื่อเช้านี้ก็เกิดเหตุแบบเดียวกันที่ด้านนอกเมืองไห่ มันแปลกมาก เพราะพวกเขามีปรมาจารย์ระดับ A อยู่ด้วย ประธานเหยียนไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยินดีต้อนรับประธานเหยียนที่มาเยือนเมืองไห่ รองประธานจั่ว ทำไมคุณถึงมาที่นี่ รองประธานจั่ว รองประธานสมาคมปรมาจารย์วิญญาณเมืองไห่ ฉันมาเป็นกรณีพิเศษเพื่อจะแจ้งว่าตอนนี้วิญญาณหัวขาดได้ปรากฏตัวที่เมืองไห่แล้ว ตอนนี้ปล่อยให้ฉันเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง เชิญพวกคุณพักผ่อนให้เต็มที่เถอะ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะเรื่องนั้น คุณกำลังพูดถึงอะไรอยู่ คุณไม่ได้มาที่นี่เพราะวิญญาณตนนั้นงั้นเหรอ แล้วคุณมาที่นี่ทำไม คุณมีข้อมูลหรือเปล่า มีอยู่แล้ว โอเค งั้นฉันจะเปิดให้ดู นี่ก็คือวิดีโอที่พวกเขาเหลือทิ้งไว้ เสียงกีบม้า นั่นไม่ใช่วิญญาณที่มาหาส่วนหัวเมื่อตอนก่อนงั้นหรอ จบแล้ว วิดีโอจบแล้วเหรอ บนหลังม้านั่นคืออะไร ดูไม่ชัดเลย ไม่ เดี๋ยวฉันจะย้อนให้นายดูใหม่ เดี๋ยว ไม่มีหัว ใช่ ใช่ เราเรียกมันว่านายพลหัวขาด ตอนนี้ลูกสาวทั้งสองคนของฉันกำลังใช้ความสามารถในการแกะรอยของมันอยู่ เอาล่ะ เอาล่ะ ครั้งนี้ฉันจะไม่ยุ่ง ชุดของนายพลหัวขาด เหมือนกับนายพลที่เพิ่งแต่งงานกับส่วนหัว และที่เกิดเหตุก็ย้ายมาจากเมืองหลิวมาที่เมืองไห่ แน่นอนว่าเขาต้องตามส่วนหัวมาแน่ๆ แต่เขารู้ตำแหน่งของส่วนหัวได้ยังไง ภารกิจทำลายทะเบียนสมรสของซวนหัว ตามหาทะเบียนสมรสแล้วทำลายมันซะ รางวัลภารกิจประสบการณ์วิญญาณของซวนหัวบวก 1,000 ความสัมพันธ์บวก 10 มันก็ได้อยู่หรอก แต่ว่าฉันจะไปเอามันมาจากไหน ดูเหมือนว่าฉันต้องไปอาณาเขตวิญญาณของซวนหัวเพื่อหามัน ส่วนหัวเปิดอาณาเขตวิญญาณ โอเค เรามาตามหากัน เจอแล้ว บ้าอะไรกัน นี่มันภาษาวิญญาณชัดๆ คงไม่มีปัญหาอะไร ภารกิจแค่ให้ทำลายมันเท่านั้น อะไรกัน แม้แต่ทะเบียนสมรสก็ยังซ่อมแซมตัวมันเองได้ เหมือนกับเกี้ยววิญญาณ ส่วนหัวลองมาดูหน่อย ขอแสดงความยินดีกับ host ภารกิจสำเร็จ 50% นี่หมายความว่า อ๋อ ฉันรู้แล้ว มีทะเบียนสมรสที่นายพลหัวขาดอีกเล่ม ดูเหมือนว่าเราคงจะต้องจัดการกับเขาซะแล้ว ภารกิจพิเศษสำหรับสมาคมระดับ A กวาดล้างวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมดในถ้ำวิญญาณ ทางด้านตะวันตกของเมือง รางวัล 3.9 ล้านเครดิต เพราะนายพลหัวขาดมีความสามารถขนาดสังหารปรมาจารย์ระดับ A ลงได้ สิ่งที่เราควรทำมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ การเพิ่มระดับ ในเวลาเดียวกันทางเหนือของเมืองไห่ เฮ้ย อีกแล้วสินะ จัวหลิง จัวหยู เจออะไรบ้างไหมลูก ปรมาจารย์นี้น่าจะเสียชีวิตแล้วเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ส่วนเรื่องหัวของเขาเหมือนกับศพที่แล้วทุกอย่าง จั่วหลิง แฝดพี่อายุ 17 ปี ถึงแม้ว่าฝนจะตกอยู่ แต่ฉันก็สามารถแกะรอยเกือกม้าของมันจากร่องรอยของวิญญาณที่เหลือได้ จั่วหยู แฝดน้องอายุ 17 ปี เยี่ยมไปเลย ไปกัน 1 ชั่วโมงต่อมาหยุดรถ วิญญาณเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ น่าจะอยู่บนภูเขาข้างหน้านี้ ทุกคน ดับไฟ พยายามทำให้สายตาชินกับความมืด ดำเนินการจะตามแผน 3 ทั้ง 5 ทีมจะกระจายตัวออกไปรอบๆ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น แค่วางกับดัก แล้วก็รอจังหวะ
รับทราบ
รับทราบ ผีเสื้อวิญญาณออกไปหาข้อมูลมาที ครั้งนี้เป้าหมายหลักของเราก็คือ จับเจ้าวิญญาณมา น้องหยูฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย จะกลัวไปทำไม ครั้งนี้พ่อพาคนมากว่า 30 คน แถมยังมีปรมาจารย์วิญญาณระดับ A ถึง 3 คน หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น มาแล้ว ทุกทีม เตรียมปิดผนึกมันด้วยอาณาเขตวิญญาณ ครับผม
ครับผม
เปิดอาณาเขตวิญญาณ มันหลบไม่พ้นแล้ว ทีมที่หนึ่งเตรียมพร้อม เป็นไปได้ยังไงอาณาเขตถูกทำลายแล้ว บ้าไปแล้ว มันสามารถผ่านมาได้ วิญญาณนี้ค่อนข้างแข็งแกร่ง ทุกคนเริ่มได้ ฮะ ระดับ B7 คนถูกสังหารในทันที แม้แต่วิญญาณก็ไม่รอด จินอู หยุดมันด้วยอาณาเขตวิญญาณ ห่วยหมิงอาแตกปลอดใช้อาณาเขตวิญญาณซะ อาณาเขตวิญญาณยังไม่พัง มันออกมาไม่ได้แล้ว อาณาเขตระดับ A3 ชั้น แค่นี้ก็สามารถจัดการแกได้แล้ว เราทั้งสามคนจะใช้วิญญาณระดับ A โจมตีพร้อมกันเลย จัดการแค่นายพล ส่วนม้าตัวนั้นฉันจะจับเป็น มันเร็วขึ้น ระวัง หัวหน้าครับ เราต้องไปช่วยไหม แข็ง มีวิญญาณอยู่ในผ้าคลุม มันคือวิญญาณของทีมที่หนึ่งครับ พวกมันถูกควบคุมไปแล้ว แย่แล้ว วิญญาณทั้งหมดถูกปล่อยออกมาจากอาณาเขตวิญญาณแล้ว แบบนี้ไม่ดีแน่ พวกมันเปิดอาณาเขตพร้อมกัน หากอาณาเขตถูกปิด เราไม่รอดแน่ ทุกคนถอย สตาร์ทรถ เราเข้า ไม่ทันแล้ว พ่อคะ สมาชิกทีมอื่นยังไม่มา เรารอไม่ได้แล้ว แย่แล้วค่ะพ่อ สมาชิกทั้งสามทีมกำลังตกเป็นเป้า เอาแท็กเหยียบคันเร่ง เร็วกว่านี้ไม่ได้แล้ว รถแทบจะคว่ำอยู่แล้ว จบเหแน่ จับให้แน่นๆนะ รถดับแล้วค่ะพ่อ เราจะทำยังไงกันดี มาซ่อนตัวในนี้เร็ว ข้างในมันถูกเคลือบด้วยทอง พ่อคะ พ่อได้รับบาดเจ็บ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น มันไม่น่าจะหาเราเจอ แต่ว่าประตูมันมีรู ฮะ เอ๊ะ หนูขอ ส่องดูหน่อยนะคะ พวกเราไม่รอดแน่ เอ๊ะ แต่มันเหมือนหาเราไม่เจอ ไม่นะ เอ๊ะ คนที่อยู่กับประธานเหยียน ทำไมถึงเป็นคุณ ยังไงเราก็หนีกันก่อนดีกว่าครับ ส่วนหัว ผมมั่นใจว่าเขาจะแฟลตหนีได้ วิญญาณของฉัน วิญญาณทั้งสองของฉัน รอดมาได้แค่ตัวเดียว ขอบคุณนะ หลินเฟิง ไม่เป็นไร ฉันแค่ผ่านไปพอดี พันแผลเสร็จแล้วล่ะ ฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่มน้อย ช่วยบอกให้ประธานเหยียน ช่วยเรากำจัดมันที ฉันจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย 3 ชั่วโมงที่แล้วถ้ำวิญญาณ ชัยชนะการต่อสู้ วิญญาณของคุณฆ่าวิญญาณชั่วร้ายระดับ B1 ตัว ถงถงประสบการณ์บวก 1,900 ความสัมพันธ์บวก 1 ส่วนหัวประสบการณ์บวก 1,900 ความสัมพันธ์บวก 1 คุณได้รับชิ้นส่วนอาณาเขตวิญญาณ1ใช้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของอาณาจักรเขตวิญญาณ สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยฮะ ผ้านี้ก็ดูหน้าตาน่าเกลียด ลองใส่ดูก่อนละกัน อึบ กลายเป็นล่องหน นี่มันค่อนข้างดีเลย ข้างหน้าก็ยังมีวิญญาณอีก ที่นี่มันขุมทรัพย์ชัดๆยาชนะการต่อสู้ ลุย ชนะการต่อสู้ ไป ชนะการต่อสู้ ชนะการต่อสู้วิญญาณของคุณค่าวิญญาณชั่วร้ายระดับ A ถงถงประสบการณ์บวก 2,800 ความสัมพันธ์บวก 2 ส่วนหัวประสบการณ์บวก 2,800 ความสัมพันธ์บวก 2 ได้รับชิ้นส่วนอาณาเขตวิญญาณบวก 2 เพิ่มความแข็งแกร่งของอาณาเขตวิญญาณ ได้ชิ้นส่วนอาณาเขตวิญญาณอีกแล้ว แต่อันนี้เป็นสีฟ้า แล้วมันต่างกันยังไง คุณได้รับสาหร่ายวิญญาณ สาหร่ายนี้มีไว้ทำอะไรกัน ใหญ่โคตรๆเอาไว้เป็นอาหารสำหรับวิญญาณได้หรือเปล่านะ อ๋อ เกือบลืมไปเลย เคล็ดลับวิญญาณของคุณสามารถอัปเกรดได้ การอัปเกรดต้องใช้เม็ดยาวิญญาณบวก1ต้องการอัปเกรดหรือไม่ อัปเกรด อัปเกรดสำเร็จ ระดับของถงถงได้รับการอัปเกรดเป็นระดับ A ความสัมพันธ์วิญญาณบวก 20 ร่างกายของ host แข็งแกร่งขึ้น 3 เท่า ถงถงได้รับเทคนิควิญญาณใหม่ กลายพันธุ์ใช้ในการต่อสู้ คงอยู่ได้ 100 วินาที โอ้โห ร่างกลายพันธุ์ดูแข็งแกร่งมาก งานในสมาคมมีประโยชน์มาก ในอีกไม่กี่วัน ส่วนหัวก็จะเลื่อนไประดับ S แล้ว มีทางออกอีกด้านหนึ่ง แต่ว่ามันไกลมาก การเดินทางตอนกลางคืนก็ไม่ค่อยสะดวก หรือฉันควรไปรับรถมอเตอร์ไซค์ที่สถานีชายแดนดีนะ ส่วนหัวก็สามารถใช้แฟลชเพื่อเคลื่อนที่ได้ แต่มันใช้ได้แค่ระยะใกล้ๆเท่านั้น แล้วก็ใช้พลังงานมากด้วย ถ้าเดินทางไกลก็ยังคงต้องเดินเท้าต่อ ถ้าได้ม้าวิญญาณของนายพลมันก็น่าจะดี ในป่าหลายแห่งไม่มีถนน รถเข้าไปไม่ได้ ถ้าใช้ม้าก็คงจะสะดวกกว่านี้ ฮะ นั่นเสียงอะไร นั่นมันนายพลหัวขาด คนหลายคนก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย แถมยังสามารถควบคุมวิญญาณตัวอื่นได้อีก มันไม่ง่ายเลย เราจะรีบร้อนไม่ได้ เราต้องกลับเมืองก่อน รถพ่วงพวกเขาเสีย เกรงว่าเขาจะถูกนายพลหัวขาดพบ ก็แค่นั้นแหละ ทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เฮ้ย ฉันได้ยินสถานการณ์ของทางนี้ก็เลยรีบสนับสนุน แต่ก็น่าเสียดาย ช้าเกินไป ต้องขอบคุณนายนะ ที่ช่วยฉันกับลูกสาวไว้ ท่านประธานเหยียน คุณมีกายสิทธิ์ คุณต้องช่วยจัดการกับมันนะ ไม่อย่างนั้น รองประธานอย่างฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถึงฉันจะมีวิญญาณระดับ S แต่ฉันก็ยังรับประกันเรื่องความแข็งแกร่งไม่ได้ หลิงเฟิง นายคิดว่ายังไง?
หลิงฟองเด็กอัจฉริยะระดับเอจากเมืองหลิว เป็นเขาไม่แปลกใจเลยที่เขายังสงบได้ แข็งแกร่งแล้วก็ยังหล่อแถมอายุยังน้อยอีกโลกนี้มันไม่ยุติธรรมเลย ตราบใดที่นายช่วยฉันนะฉันจะให้นาย5 ล้านเครดิต คือว่าผม ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน แล้วนายต้องการอะไรบ้านทองหรือว่าตำแหน่ง พ่อยกลูกสาวให้เขาก็ได้นะ เอ้ยเดี๋ยวก็ปัดเหนียวให้ไม่ไม่ไม่พูดบ้าอะไรถ้าอยากแตะต้องลูกสาวล้ำค่าของฉันก็ต้องข้ามศพฉันไปก่อน <laughs> ผมช่วยได้ครับแต่มี3เงื่อนไข ยังไงฉันก็จะต้องจัดการกับนายพลหัวขาดอยู่แล้ว 1. ต้องแจ้งข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับนายพลให้ผมทราบ 2. แผนการทุกอย่างผมจะต้องเป็นคนสั่ง ส่วนข้อ 3 ของทุกอย่างที่ได้จะต้องตกเป็นของผม สองข้อแรกไม่มีปัญหาแต่ข้อ 3ม้าวิญญาณแล้วก็ดาบวิญญาณเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ จะมอบให้เขาง่ายๆได้ยังไง อย่างที่ฉันคาดไว้รองประธานจั่วก็ชอบม้าเหมือนกัน บางทีความพ่ายแพ้ครั้งก่อนอาจจะเป็นเพราะเขาต้องการจะจับมันทั้งเป็นก็ได้ ผมได้ยินว่าคุณจั่วเพิ่งเสียวิญญาณไปผมมีวิญญาณดีระดับ A ยังไม่มีเจ้าของ คุณต้องการมันไหม พระเจ้าวิญญาณดี เขาจะใช้ไม้นี้จริงๆหรือไงฉันเพิ่งเสียวิญญาณในเวลานี้มันจำเป็นมาก เขาเจ้าเล่ห์จริงๆถ้าคุณยอมรับทั้ง3ข้อนี้ผมจะขายให้คุณในราคา10 ล้าน แล้วก็จะช่วยคุณแก้ปัญหา ไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องพูดกันอีก ผมให้เวลาคุณตัดสินใจ30 วินาที เขากล้าทำแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ขายหน้าจริงๆเด็กนี้กล้าดียังไงมากดดันฉันแต่ว่า10 ล้านก็10 ล้านถูกจริงๆแหละ ฉันยังไม่เคยเห็นใครที่กล้ากดดันพ่อฉันขนาดนี้มาก่อนเลย คุณเหลือเวลาอีก15 นาที10 5เฮ้ย ฉันตกลง ในอนาคตเขาต้องเป็นตัวอันตรายแน่ๆโอเคงั้นวันนี้เราพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน อย่างที่พวกเขาบอกนายพลหัวขาดไม่เคยใช้อาณาเขตวิญญาณเลย และก็พร้อมที่จะพุ่งเข้าหาอาณาเขตวิญญาณ มีข้อผิดพลาดแค่นิดเดียวก็จะถูกทำลายทันที ฉันคิดว่าความสามารถทำลายอาณาเขตวิญญาณ น่าจะมาจากม้าตัวนั้น ไม่ใช่จากนายพล เราจะต้องแน่ใจว่าอาณาเขตวิญญาณของเขาแข็งแรงพอที่จะจัดการกับเขาได้ ส่วนหัว ฮะ <laughs> เปิดอาณาเขตวิญญาณให้ดูหน่อย คุณลักษณะของอาณาเขตวิญญาณ คู่ชั้นที่ 1 ระดับ 2 ชิ้นส่วน 14 เคล็ดลับ host มีชิ้นส่วนอาณาเขตวิญญาณ ซึ่งสามารถใช้เพื่อขยายอาณาเขตวิญญาณ อาณาเขตของส่วนหัวก็สิ้นสุดแค่นี้ นอกจากนี้แล้วก็ไม่มีอะไร มาลองขยายชิ้นส่วนดูกัน กรุณาเลือกชิ้นส่วนที่คุณต้องการใช้ น้ำ ป่า ภูเขา สุสาน สิ่งก่อสร้าง นั่นคือความหมายของสิ่งที่ต่างกันสินะ จำเป็นมากที่ต้องเสริมความแข็งแกร่งของอาณาเขตให้อยู่ในระดับสูงที่สุด แล้วก็ตั้งค่าให้ต่อต้านจุดอ่อนของนายพลหัวขาด เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย โปรดเลือกลักษณะเพิ่มเติม ป่าดึกดำบรรพ์ป่าฝน ป่าไม้แห้ง ป่าดอกท้อ และป่าแปะก๊วย ฉันเลือกป่าดอกท้อ เยี่ยม ขยายต่อไป คุณเลือกทุ่งหญ้าชุ่มชื้น คุณเลือกภูเขาหิมะ คุณเลือกทะเลสาบ สวยมาก มากกว่าเดิม10 เท่า ส่วนหัวชอบไหม ต่อไปก็มาลองนี่กัน คุณต้องการใช้สลายวิญญาณหรือไม่ แน่นอน ฉันต้องการใช้มัน ใช่ ส่วนหัวลองดูว่าเธอสามารถควบคุมมันได้หรือเปล่า ทำได้จริงๆ มันดีจริงๆที่ฉันมีระบบ <laughs> มีกับดักแล้ว ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน นายพลหัวขาด ต้องติดกับดักเราแน่ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างอย่างวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ